ไป พวกรอเชือดรออยู่นู่นน่ะ8 โมงแล้วครับ นี้เป็นเวลา8:05นะคะ
เร่งจังเลยฮะ เร่งเหมือนกับว่าฝนไม่ตกอ่ะ มึงคุยกันเหมือนฝนไม่ตกอ่ะมึงลืมไปหรือเปล่าว่าฝนกำลังตกอยู่ <laughs> โอเคไม่ใช้แมปแล้วนะผ่าน
โตน้ำมันเต็มถังนะคะ
อะไรนะจะนั่งรถกันขี่กับผมเหรอได้ดิ
แม่สวัสดีค่ะ โอ้โหรถ
อันนี้ปล่อยยางรอเลยหรือไง
เดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยเลย
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
ไม่เราพี่ร้านเป็นกิโลอ่ะ จะ10 กว่าโลครับ งั้นเดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นก็ได้
เหล่าบรรดาเทพบุตรนะคะพิทักษ์ Adventure
อันนี้คือ เทวดา นะครับเป็นกายพรหมที่จะมาช่วยเราในวันนี้
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แต่ผมดูจากรอยยิ้มแล้วผมว่าเป็นซาตานมากกว่าเทวดา
แนะนำตัวหน่อยค่ะ แลดูเขาจะ ยิ้มกรุ้มกริ่มยังไงไม่รู้นะวันนี้นะ
เดี๋ยวนะไอ้ยี่หกเหลี่ยมผมปะวะ โอ้โห
เล่นไหนเล่นทางยาวเลยฮะ
ใหญ่
ฮะ
เรียกไปไหนนะครับ
หกเหลี่ยม
ไม่รู้อ่ะ หกเหลี่ยมเข้าไปได้ยังไง มันต้องมาจากข้างอ่ะ
ใช่
นี่ครับ
ถ้าไปวางยาวไว้ใช่ไหม
จิมมี่จิมมี่
ไปวางยาวไว้แถวนี้ใช่ไหม
คืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่เลยหรอกคือเขากะจะมาทริปนี้ไง เขากะจะมาทริปนี้ดันเขาไม่มาปุ๊บมันก็เลยพลาดไงมาดูพี่หน่อยจริงๆเขาจะหนีกลับบ้านเนี่ยเขาใส่เครื่องมือไว้เนี่ย
เอาผ้านี่ไงผ้าสนาม จำได้ไหมผ้าสนาม
คันนี้เป็นอะไรคะ
คันเกียร์หลวมครับ
เรียบร้อยครับ
วันนี้เราจะไปกันกี่คนคะเนี่ย ทั้งหมด9คันใช่ไหม ทั้งหมดกี่คัน
2 4 6
อันนี้มาครบแล้วใช่ไหมคะ
8 7 คัน
วันนี้ใครนำคะ
หลายคนครับผม
โอเคเอา
ยังไม่ได้แบ่งเลยครับ
ทั้งหมดเนี่ยเขามาเพื่อช่วยเราเท่านั้นโดยเฉพาะเลยครับ
ตามนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอทำความรู้จักหน่อยนะคะมีใครบ้างนะคะ อ่ะน้องก่อนเลยคนแรกชื่ออะไรครับ
ครับ ครับผม ชื่อคิมครับ
น้องคิม
ครับผม
โอเคครับ พี่ชื่ออะไรคะ
ผมอ๋อครับอ๋อดีไซน์ครับผม
อ๋ อดีไซน์
ติดตามด้วยนะครับ TikTok
นี่ อ๋อดีไซน์ คนนี้ค่ะชื่ออะไรคะ
ครับ ก๊อฟครับผมเซลล์ก๊อฟคาวาซากิเพชรบูรณ์ครับ
นี่ โอเคค่ะวันนี้เซลล์ก๊อฟจะไปช่วยนะคะ
ครับผม โดนอันนี้โดนโค้ชงานบังคับมาครับ
อ้าว เถิบมาครับใกล้ๆหน่อยครับ
ครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อติวครับ
ติวนะครับ
ครับผม
โอเคครับน้องชื่ออะไรคะ
นี่ครับ
ดัน
ครับ
ฮะ
ตั้มครับ
ตั้มโอเคครับ
มาเลือกเอาครับใช่ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อก๊อฟครับ
ก๊อฟครับ
ครับ
โอเคค่ะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อป้อมครับ
ชื่อคุณป้อมนะคะคนสุดท้ายของเราคือช่างนะคะชิ่งก่อนแล้วครับช่างแล้วชิ่งนะคะ
ช่างวางยารถตัวเอง ไม่ได้ชิ่งครับ งานนี้รถมีปัญหาครับ
โอเคค่ะอันนี้ช่างเอใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะเรามา เริ่มต้นที่อู่ช่างเอนะคะ จะใกล้ๆปั๊มน้ำมันปตท.ลม
พี่เอ๋จะออกตัวแรงนิดนึงนะครับว่ารถเสียก่อนนะฮะ
เก่านะคะ ยางเดิมนะคะยางเดิมๆเราจะขี่รถเดิมๆกันนะโอ้อันนี้เฮ้ยยางนี่จะหมดแล้วอ่ะไหวไหมแบงค์ ของพี่หน่อยดอกยางยังมีอยู่รอดรอดรอด มาดูยางหน้ากันบ้างนะคะ ยางหน้าได้อยู่ ยางหน้าได้อยู่ เริ่มเข้าสู่ดินแล้วครับ
เริ่มเข้าสู่ความมันแล้วครับ มองเห็นไหมเนี่ยฟ้าขึ้นแล้ว
ไม่เห็นน่ะทำไงดีเนี่ย
ไม่เห็น
ถ้าฝนแบบนี้ก็จะยากนิดนึง
เส้นทางแรกจากเส้นทางดำนี้ไปถึงทางดำอีกเส้นหนึ่งประมาณ20 กิโลใช่ไหมคะ
คุณจะมาบอกทางยากกับเจ๊หน่อยไม่ได้คุณจะพูดคำนี้กับเขาไม่ได้ระดับเขามันไม่มีคำนี้อยู่ในบัญญัติ
มันใช่เหรอ
ไม่ยากครับไม่ยาก
มันใช่เหรอเดี๋ยวรอดูในคลิปนะว่ามันจะเป็นยังไง
รอดูผมเลยเฮียยางไม่มีดอกเลยใช่ไหม
คือเส้นทางจะจากตรงนี้นะคะไป ประมาณ20 กิโล
ปล่อยซะหน่อยดีกว่า
ยางเดิม เราต้องทำการปล่อยยางลมนะคะ มันเป็นทางแบบไหนอะทางรถยนต์ออฟโรดใช่ไหม ก่อนอื่นนะต้องเอาลมยางออกก่อน ดูดอกยางนะคะ ดินที่นี่ก็จะเป็นประมาณ ยังไม่รู้นะคะว่ามัน ดินมันจะประมาณไหน
3 คัน 3 คันจะกลับก่อน1 คัน
มันไม่มีล็อกยางเนี่ย
โอ้197 โลอ่ะ เฉพาะอมก๋อยนะ เฉพาะอมก๋อย
นะครับเริ่มไปยงไปยางกันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะ
แหม หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เชือดกันครับผม
แต่ถ้าไปหน้าฝน พี่วิทยาบอกเนี่ยที่ไปกันน่ะชุดเนี้ย
พี่แต่อันนี้ใส่เชือกอีกได้ไหม
ได้ประมาณโลนึง
ได้
อะไรวะเอาเชือกใส่นี้ไว้
ปล่อยยางรถตัวเองก็มากดยางรถเขา
ข้างในเนี่ย
หายโยก
2 4 6ทั้งหมด8คันนะคะวันนี้
อันนี้ก็จะเป็นเชือกของเรานะครับ
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะ
ตรงนี้บ้านท่าอีบุญครับ
ท่าอีบุญ
ท่าอีบุญ
ท่าอีบุญนะคะ
ผมฟังเป็นเชือดตลอดเลย เชือดของเรา
อันนี้เอาไปทำอะไรครับอันนี้เอาไปทำอะไรครับเอาไปช่วยชีวิต
เอาไว้เชือดเอาไว้เชือดครับ
อันนี้เอาไปช่วยชีวิตเรา
อันนี้ KR ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนได้ขี่กันครบทุกท่านแน่นอน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เฮ้ ยเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
อย่าแกล้งกันนะอย่าแกล้งกันนะ
เรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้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  ไปเลย โอ้ย ไปเลยไปเลย กล้องกล้องกล้อง
ขึ้นได้กำลังดูร่องล่างดีกว่า
มันตรงนี้ไม่ลื่นแล้วผมว่าลองขึ้นดูก่อน
ล่างหินดีกว่า
เอายาดมไหมแบงค์
ช่วยดึงหน่อยมันจะติดนิดนึง
เอายาดมไหมแบงค์
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป มันก็เหนื่อยไปกันนะ ลองนี้นะ
โอ้ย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 
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ขึ้นตามร่องเลยแบงค์
เดี๋ยว หายใจแป๊บนึงไอ้เชี่ยเหนื่อย
เฮ้ยทำไมพี่ยังขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนะ
โอ้โหเจ๋งว่ะ
เป็นไงล่ะ พาไม่รู้ใครพาใครมาเชือดกันเนี่ย
เดี๋ยวออกทางนี้
ตามร่องเลยแบงค์
ลองมันหมดแล้วดิ
ไม่หมด
ออกนี่
ออกซ้ายสุดเลยมันจะมีหินเห็นปะ
สายสุดเหรอ
ซ้ายสุดเลย
มันจะไปลงร่องนู้นนะดิ
เออ
โหดูขนาดเขามีดอกยาง
<laughs>
อันนี้ไม่ไหว อันนี้หนักเกิน อันนี้หนักเกิน
แกงตัวเองนะเนี่ย
เออ
เป็นโดนัทแล้วอ่ะ
มันลื่นไง มันลื่นไง
มันปูกับหนังหมูผสมกันนะจ๊ะ
มันเปลี่ยนลายไง
เพชรบูรณ์เขามีของดี ต้องเอาล้อไปไว้ ต้องเอาล้อหน้าขึ้นช่องนี้ให้ได้อ่ะ เอามาลายนี้ไหม
เดี๋ยว
ต้องคล่อมก่อนพี่
ลายไหน
ลายขวานี่
ลายขวาเดียวแป๊บนึงไอ้เหี้ยหนัก ตอนขี่ไม่หนัก ไอ้สัตว์ตอนนี้หนัก แป๊บนึง
พักก่อนใช่ไหม
เออ ให้มันเซ็ตร่างกายแป๊บนึง
โอ้ยสุดยอด
อย่างนี้ดิว่าสุดยอด
ต้อง น้ำเวทนี้มั้ง
เออต้องเวทนี้
มันต้องเวทนี้มั้งครับ
เขาเรียกว่ามันต้องน้ำหนักสัดส่วนมันต้องถูกตัว
มันใช่เหรอ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถกัน
เวท
เวทนี้
สวย สวยล้มสวยด้วย <laughs> ทิปเชื่อตัวเองนะคะวันนี้ทิปเชื่อเจ้าถิ่น
บอกเลยถ้าได้ยางดีๆแล้วกูไปแล้วเนี่ยเฮีย
โหลื่น สุดยอด
ตัดแล้วขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวนี้
เอาแม่
เอาคุณเอ๋เอาต่อ
ปล่อยลงยัง
ลองดูดิ
ยอดอยู่แล้ว
เอาสั้นแล้ว
ไปไปถึงวงถึงไม้ก็บอกได้ว่ามา ไปเลยไป อย่าดันแม่ มันบอกไปกันจะกินดันเนี่ย คูโบต้า
ผ่านแล้วเว้ย
กินน้ำกินท่าก่อนพี่
จิมมี่จิมมี่มิรู้ละทำไมจิมมี่ถึงชิ่ง
โหดจริง ไม่หรอกรถเดิม รถเดิมรถเดิมยาง
ไม่มันไปได้
ไอ้ที่แต่มันขึ้นมาตรงนี้ได้มันก็ไม่ธรรมดานะยาง แต่มันก็ไม่น่าเอามาหรอก
จริงๆน่าจะเปลี่ยนยางนะออกทริปทั้งทีเนาะ
เปลี่ยนแล้วของพี่เขาเปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนเป็นยางวิบากอ่ะ
ใช่ยางเหมือนของ
ไม่มี
GS มันจะมียาง
ใช่ยางเหมือนพีเรลลี่อ่ะพีเรลลี่อะไร
ไม่มี ไม่ใช่ของเขาอ่ะไม่มี
เอาอ๋อของเขาไม่มี
เขาเลยเปลี่ยนให้ไม่ได้
ไม่หรอกเขาจะทดสอบรถมากกว่า
ทดสอบรถดีกว่าพี่อย่าเอายางมาทุบทรมานพวกผมเลย
อาการมันเป็นยังไง ไหนลองเล่ามาสิ
ตอนนี้
คือต้องเล่าละเอียดด้วยนะครับถึงขั้นตอนของการ
ปอด
ทุกเซนติเมตรมานะครับพี่นะ
คือตอนเลี้ยวตอนเริ่มเลี้ยวมาปุ๊บใจมันตุบก่อน ตุบปุ๊บตอนแรกเนี่ยมันเป็นทางแบบนี้มันเป็นทางหินพอเลี้ยวมาปุ๊บเฮ้ยข้างหน้าแม่งเป็นทางโคลนเฮ้ยใจมันตุบตุบตุบเอาแล้วแล้วรถแม่งเลี้ยวมาแล้วยางหลังแม่งไม่มีแม่งเป๋กลับเลย
ใช่
ปุ๊บพอเป๋กลับปุ๊บใจแม่งแบบตอนนี้นอนซบตอกตังแม่อยู่บ้านแล้วใจกลับบ้านไปเลย
ไม่ใช่ตั้งใจเลี้ยวรถกลับใช่ไหม
แล้วดึงสติกลับมาก่อนเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูต้องไปเหี้ยเพื่อนรอข้างหน้าเราก็กลับมาใหม่เว้ยเอาเว้ยไปได้น้องลงมาถามช่วยไหมบอกไม่ต้องเดี๋ยวเพื่อนขึ้นเอง่
นี
นี่
เราลงล่องซ้ายเลยกะว่าเนี่ยทางกูเรียบร้อยติดแม่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ยิ่งกว่าแมคโครขุดลงมาอีก
สุดท้ายพี่เอาขึ้นให้ที